ทิพยประกันชีวิตให้คุณวางแผนทางการเงินเพื่อใช้ยามเกษียณได้ง่ายๆด้วยประกันชีวิตบำนาญ 85/1 และ 85/60 ซึ่งเป็นประกันชีวิตบำนาญที่เลือกรับเงินบำนาญเป็นรายเดือนหรือรับรายปีก็ได้ สามารถเลือกจ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนหรือรายปีจนอายุครบ 59 หรือจะเลือกจ่ายครั้งเดียวจบ และใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาท สมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศและทิปไลฟ์ Contact Center 02-118-5555 ประกันชีวิตบำนาญ 85/1 และ 85/60 เพื่อความสุขทุกช่วงเวลาผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ข่าวกระแสดังในโลกโซเชียลที่นำมาขยี้แตกประเด็น
ข่าวสุดแซ่บที่หลายคนต้องติดตาม
ข่าวดราม่าที่คอมเมนต์กันกระจาย
ข่าวสีสันสุดน่ารักที่ดูแล้วต้องยิ้มตาม
และมาอัปเดตของกินของใช้รวมทั้งเศรษฐกิจในชีวิตประจำวัน
ทั้งหมดนี้อยู่ในรายการ Zaab Today
ติดตามได้ในเวลาบ่าย 2:05 นถึงบ่าย 3 โมงครับ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 9 กด 30
ถ้าไม่อยากตกเทรนด์ในโลกโซเชียลห้ามพลาด Zaab Today นะครับ
นี่ถ้ามีอะไรเย็นๆมากินก็คงดีนะ
พวกเรามีอะไรเย็นๆติดตู้เย็นไว้ตลอด
เย็นเย็นติดตู้เย็น
ถาดน้ำแข็งพี่เสือลีโอแจกฟรีแค่พิมพ์ติดตู้เย็น 99 ไว้ใต้คลิปถึง 20 พฤษภาคม 2566 เท่านั้น
แช่ติดตู้เย็นไว้หลายถาดก็ชื่นใจได้หลายคนครับ
ข่าวกระแสดังในโลกโซเชียลที่นำมาขยี้แตกประเด็น
ข่าวสุดแซ่บที่หลายคนต้องติดตาม
ข่าวดราม่าที่คอมเมนต์กันกระจาย
ข่าวสีสันสุดน่ารักที่ดูแล้วต้องยิ้มตาม
และมาอัปเดตของกินของใช้รวมทั้งเศรษฐกิจในชีวิตประจำวัน
ทั้งหมดนี้อยู่ในรายการ Zaab Today
ติดตามได้ในเวลาบ่าย 2:05 นถึงบ่าย 3 โมงครับ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 9 กด 30
ถ้าไม่อยากตกเทรนด์ในโลกโซเชียลห้ามพลาด Zaab Today นะครับ
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
เป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะ
มีแผลในปากและลิ้น หมวยใช้ยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน แก้แผลในปากและลิ้น ยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
วิวดีๆแบบนี้ถ้ามีอะไรเย็นๆมากินก็คงจะดีสิ
ผมมีอะไรเย็นๆติดตู้เย็นไว้ตลอดครับ
บล็อกทำน้ำแข็งหวานเย็นหน้าพี่เสือลีโอแจกฟรีแค่พิมพ์ติดตู้เย็น 99 ไว้ใต้คลิปถึง 20 พฤษภาคม 2566 เท่านั้น
มีอะไรเย็นๆหวานๆติดตู้เย็นไว้ชื่นใจได้ทุกวันครับ
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดีช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียวเทพไทยค่ะ